สิบได้ตอนสองโมงกว่าค่ะ โอ้โห ลืมจองเองจ้านะวัดปากแรดซื้อแล้วค่ะยังไม่อนุมัติ นานยังคะ ซื้อนานแล้วเดี๋ยวตามให้ สักครู่นะคะ เอาโทรศัพท์อีกเครื่องก่อน สวัสดีค่ะคุณปอปา ยังไม่นานค่ะ ถ้ายังไม่นานเดี๋ยวก็เข้าได้สักครู่นะคะ อืมอืม สบายดีค่ะ ตอนแรกเปิดประมาณสามโมงแต่เห็นพอเยอะแม่ก็เลยเปิดสองโมง <laughs> แล้วเราขี้ใจอ่อนซะด้วยสิ เดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาตามให้แป๊บ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจค่ะ สวัสดีคุณสมนึกค่ะแฟนคลับแม่เนี่ย มาดูทุกวัน
เพราะว่าแก้วเป็นของคนอื่นแล้ว แก้วแต่งงานกับคุณชายพุทธิพัฒน์แล้ว
สวัสดีคุณนันจ้า ครั้งนี้ก็รอเหมือนเดิมเพราะหนูอยู่บึงกระจับ <laughs> โอ้โห ไม่เจอกันหลายวันจ้าคุณตี เดี๋ยวหาตาม วันให้โอกาสคุณพิสมัยแสดงลิเกค่ะ อยากดูพยายาม
ไม่เชื่อท่านไปตรวจสอบได้เลย
โอ้โห ค่ะ
ว่าแก้วกับคุณชายเราจดทะเบียนสมรสกันแล้ว แก้วมีสามีแล้ว แก้วไม่ใช่ผู้หญิงสะอาดบริสุทธิ์ ถ้าท่านทำอะไรแก้วก็เท่ากับว่าท่าน
สองพระเอกสองนางเอก โห ไม่น่าถามเลยไปไหน เขารู้กันทั่วประเทศแล้วค่ะไปเชียงใหม่ <laughs> เขาไปกันประมาณ เอ่อ ดูทุกวันคุณแม่สนุกรอในกลุ่มค่ะ คุณแนทคุณนุคุณออย คุณนุ่น คุณไทย คุณกติก เอ่อ คุณ เชน คุณน้ำ คุณตี ทั้งหมดเก้าคนค่ะ ปีนี้เซอร์ไพรส์ร่วมแสดงไหมคะ <laughs> ไม่รู้ค่ะ แล้วแต่เหตุการณ์ คงไม่ละค่ะ นั่งขายบัตรก็ยุ่งแล้ว มานะคะ ช่วยกันต่อนะคะ มาลุยๆกันต่อ เอ่อ มีใครรออยู่บ้าง รออยู่หลายคนไหม ใช่ผม